สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขาทรายสบายมวย ผมเขาทรายแกแล็คซี่
ผมก๊อดดราก้อนนะครับผมโอ้โห
โอ้โห
วันนี้เรามานั่งอยู่คู่ๆกันผมรู้สึกผวาผวาขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะครับผมตื่นเต้นกว่าพี่ละเพราะว่า
นะ ผมก็ตื่นเต้นนะครับ นะทำไมครับ
ผมได้มานั่งอยู่ข้างๆกับอดีตตำนานโลกเลยนะครับผมที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากพี่
โอ้ ครับ เอาจะมีลมหายใจสิครับเนี่ยจะรีบไปไหนเนี่ย
<laughs> อยู่กันนานๆก่อนนะพี่ละ
อยู่นานๆอยู่กันนานๆเลย
ครับ พี่ละหลายๆคนถามว่าทำไมเนี่ยเขาทรายแกแล็คซี่ถึงหันมาทำ YouTube ครับพี่
ทำช่องของตัวเองไง
ครับทำไมถึงต้องเป็นชื่อเขาทรายสบายมวยพี่
คือเขาทรายเนี่ยอยู่กับวงการมวยมานานแล้วก็รู้จักว่ามวยต่อยยังไงชกยังไงคือคำว่ามวยเนี่ยนะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เล็กจนแขวนนวมเลยพูดง่ายๆฉะนั้นเขาทรายเนี่ยต้องรู้จักมวยหมดอยู่แล้วว่าบางทีเราดูเลยว่าโอ้คนนี้ต่อยกับคนนี้เราสามารถมองออกแล้วว่าโอ้ยอนาคตข้างหน้าไอ้คนนี้ต้องชนะแน่นอนมันเป็นอย่างนั้นจริง
ครับ ครับ คือพี่ละสามารถที่จะทำนายมวยได้เลยใช่ไหม
ๆโอ้ยทำนายได้เลยทำนายได้เลย
โอ้โห เป็นนอสตราดามุสสายมวยเลยนะครับผมประมาณนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ใช่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับ
อุ้ย
เต็มที่เราก็ไปอยู่วัดครับผม
<laughs> ไม่อยู่แล้วพี่อยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ไปอยู่ อย่างเงี้ยเลยก็
โตมาขออยู่บ้านบ้างนะครับ
อ้าวก็หมดแล้วไงทั้งบ้านทั้งรถเราก็หมดแล้วเราก็ไปอยู่วัดกันไงเราชวนกันไปอยู่วัดอาศัยข้าวบาตรกินไงข้าวก้นบาตรกินก็ได้
ฮะ อ๋อ ฮะ โอ้โห
คือหมดตัวไง <laughs> รู้จริงครับรู้ลึกรู้จริงด้วย
รู้เลย คือนอกจากพี่ละจะต่อยเก่งมีความรู้เรื่องทางมวยแล้ว
ครับผม
ยังมีความสามารถในเชิงวิเคราะห์มวยด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับวิเคราะห์มวยด้วยเคยเป็นกรรมการให้คะแนนมวยด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ โอ้
สามารถรู้ว่าให้คะแนนมวยแต่ละยกให้ยังไงเงี้ยเรารู้เลยเป็นกรรมการมวยเคยห้ามมวยด้วยเคยกรรมการห้ามมวยด้วยต่างจังหวัดเนี่ยใช่บนเวทีเลย
อ๋อครับ ครับ เคย บนเวทีพี่ ตอนนั้นพี่เป็นแชมป์โลกยังครับ
เป็นแล้ว
วู้
โอ้ต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากก็จะเชิญอดีตแชมป์โลกขึ้นไปเป็นกรรมการห้ามหน่อยระดับคู่เอกด้วยนะบางที
ฮะ มวยดังด้วยใช่ไหมพี่
มวยดังด้วย
โอ้
เราก็ห้ามมาหมดแล้วเราก็สามารถรู้ว่าจะเบรกตรงไหนเราจะป้องกัน
ครับ
save นักมวยคนไหนเงี้ยเราสามารถรู้เรียนรู้ตรงนั้น้เลย
ครับ โอ ถึงประมาณสถิติที่เป็นกรรมการมาพี่ละประมาณกี่ครั้งได้พี่ถึง10ครั้งไหมครับ
เยอะ โอ้ยเกิ
โอ้โหเกิน10ครั้งด้วยเหรอพี่
นสิครับเพราะว่าโอ้โหเราโชว์ตัวมาเยอะตามต่างจังหวัดนี่ก็มีแต่มวยอยู่แล้ว
ครับ 50ครั้งถึงไหมพี่
ผมไม่ถึงหรอกครับผมมันขนาดนั้นครับเราต่อยแค่40กว่าครั้งแค่19
อ๋อไม่ถึงแต่ เยอะอยู่ ไม่ที่เป็นกรรมการนะพี่
ใช่เป็นกรรมการคงไม่ถึงแล้วคงไม่ถึงครับ
อ๋อไม่ถึงใช่ไหมแต่ก็เยอะ
เยอะแต่ก็เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะจนไม่ได้นับว่างั้นใช่ไหมพี่
ใช่จนไม่ได้นับเยอะอยู่เยอะอยู่ค้รับ
โอ ครับนั่นคือพี่ละที่มาทำช่องเนี่ยเพราะว่าอยากที่จะใช้ความสามารถณจุดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องให้เขาเรียนรู้ว่าโอ้โหเขาทรายก็มีความสามารถหลายอย่างมันไม่ใช่ว่าต่อยมวยเป็นอย่างเดียวใช่ไหมแม่เป็นทั้งกรรมการได้เป็นทั้งผู้ให้คะแนนได้ดูดิ
อืม ครับ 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 ฮะ หลากหลาย
หลากหลายหลากหลายอยากจะให้เรียนรู้แล้วมุชวิจารณ์มวยได้ด้วยเห็นไหม
ครับ ครับผมแล้วการที่มาทำช่องเองอะพี่กับการที่แบบว่าไปตามรายการนู้นทีรายการนี้ที feel มันเหมือนกันไหมพี่
มันไม่เหมือนกันอันนั้นคือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของผมอย่างไปรายการนู้นก็มีจำกัดเวลาใช่ไหมพูดอะไรก็พูดลำบากมันไม่
อ๋อ ครับ <laughs> พื้นที่ใครพื้นที่มันนะพี่
มัน ใช่ที่ใครที่มันใช่มันพูดคือจำกัดมาก
ฮะ อ๋อครับ ครับ
อย่างไปเล่นละครเล่นนั่นก็มีบทให้พูดใช่ไหมไปตามบท
ฮะ ครับ แต่ก็คือบทบาทก็ไม่ใช่ตัวเราอีก
ก็ไม่ใช่ตัวเราแต่ถ้าเป็นช่องเรานี่แม้มันตัวเราแท้ๆเลยแหละ
โอ้โห ชอบใช่ไหมพี่ละ
ชอบมากเลยชอบมากจริง
เขาทรายกาแล็กซี่บอกชอบมากครับ
ชอบมากเลยสัตว์
นะ คือ
เนี่ย
อ่านอั้นมานานแล้วใช่ไหมพี่
เอาถูนั่นมานานละ
คำนี้แบบว่าโอ้โหบางทีไปช่องนั้นช่องนี้รายการนู้นนี้อ้ยากพูดแต่พูดไม่ได้
โอ้โหบางที ใช่โอ ยใจกันพูดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็นตัวของตัวเองนะไอ้เหี้ย เห็นไหมฮะ
อะไรนะพี่ไม่ค่อยชัดครับ
อาเฮียอาเฮีย
อ๋อไอเดียนะครับผม แน่นอนเลยครับพี่ละอ๋ออย่างนี้เรากลับมาที่เรื่องของการเป็นนอสตราดามุสสายมวยพี่ละ
โอ้ครับผมก็
คือถ้าคนสองคนเดินมาอย่างเงี้ยพี่ละคือเขาอาจจะไม่ใช่นักมวยนะพี่ละสามารถดูออกไหมพี่ว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยเป็นมวยหรือไม่เป็น
ฮะ อ่า อ๋อรู้นะฮะรู้ใช่
รู้ใช่ไหมพี่คือเราดูทางไหน
เอาแค่รู้ตรงไหนก็แค่เอาแค่คนเดียวอ่ะเฮ้ยกัดมวยให้ดูหน่อยสิรู้เลยว่าเป็นมวยหรือเปล่า
คนเดียวก่อนพี่คนเดียวคนเนี้ยเดินมาปื๊ด
แค่กัดมวยแค่นั้นแหละ
อ๋อแต่ท่านั่งท่าเดินท่านั่งท่าเดินดูไม่ออกใช่ไหมครับ
ให้จดมวยดูมาเดินเดินเดินมาเราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่พอให้ตั้งการ์ดปั๊บ
จะตั้งกัดที่รู้เลย
Muaythai หรือมวยสากล
ใช่ มวยอะไรก็ได้
รู้เลยใช่ไหม
กัดรู้เลยครับว่าเป็นมวยหรือไม่เป็นมวย
อ๋อ step แรกคือจะรู้เลยว่าเป็นมวยหรือไม่เป็นมวย
ครับผม ใช่ครับ
แล้ว step ที่สองเก่งหรือไม่เก่งดูท่าตั้งการ์ดรู้ไหมพี่
ใช่ก็รู้อีก
โอ้
รู้อีก
แค่ตั้งการ์ดนี่คือรู้เลยเหรอครับ
ใช่ครับรู้เลยครับ
ว่าคนนี้เก่งหรือไม่เก่ง
ครับอย่างผมเนี่ยเวลาจะชกเนี่ยจดขึ้นมาแล้วโอ้ยอันนี้ตั้งกัดไปโอ้ยขนมจังเลยขนมขนมขนม
ครับ ครับ อ๋อ
<laughs> อย่างนั้นเลยนะเฮ้ยไอจะเอา6ลงหรือว่า6ขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันมี
คือพี่ละมองออกเลยนะครับ
สามารถน็อกได้เลยน็อกได้เลยน็อกได้เลยอะไรเงี้ยแค่การมวยนะ
สั่งได้เลยว่าจะให้น้องยกไหน
ใช่
โอ้โห
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
แน่นอนนี่แชมป์โลกการันตีนะ
อย่างนั้นเลย
ไม่เชื่อก็ไม่ได้นะครับผม
ครับ
<laughs> พี่ลาแล้วคือแค่ท่าตั้งการ์ดเนี่ยรู้เลยใช่ไหมพี่
รู้เลยอืม
แล้วถ้าเกิดว่าสองคนคนนี้อาจจะเป็นนักมวยแหละสมมติว่าเราเป็นนักมวยทั้งคู่เลยแล้วสองคนเนี่ยแค่ดูเฉยๆนะพี่ดูเฉยๆอย่างเงี้ยว่าสองคนนี้ใครเก่งกว่ากันอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมฮะ อ่า ฮะ อืมมันไม่รู้หรอก
มันไม่รู้
ใช่
จังหวะ
แค่ดูเฉยๆดูเฉยๆบางทีมันต้องดูการซ้อมมันดูการ
ครับ
สถิติการชกอะไรเงี้ยมันต้องอย่างนั้น
อ๋อ มันต้องมีองค์ประกอบหลากหลายใช่ไหมพี่
ใช่หลากหลายหลากหลายหลากหลายอย่างพวกวิเคราะห์วิจารณ์มวยก็เหมือนกัน
ครับ
องค์ประกอบก็เหมือนกัน
ครับโอ้อย่างนี้
ทุกคนต้องวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้ว่า
ถ้าจะวิเคราะห์เนอะพี่ละก็คือเราต้องพี่ละก็ต้องศึกษาเยอะต้องพูดเยอะ
ใช่ ศึกษาพูดต้องศึกษาตัวนี้เคยชกกับใครมาเคยชกกับใครชกมวยซ้ายหรือมวยขวา
ครับ ครับ ครับ
เราแพ้มวยซ้ายหรือมวยขวามันต้องอย่างนั้นนะ
อื
เออมันต้องอย่างนั้นเลยนะ
ม ต้องมีทฤษฎีประกอบ
เออทฤษฎีใช่ใช่เออเออ
ครับ ฮะแต่ว่าทฤษฎีก็ต้องมีพรสวรรค์ sense ด้วยใช่ไหมพี่
ถูกต้องมีการเซนใช่ครับผม
ใช่ป่ะครับ เซนส์ด้วยอื
เออเซนด้วย นักมวยตัวนี้ฉลาดไหมตัวนี้ขนาดไหนมี
ม ครับ
IQ ขนาดไหนมันต้องมี
อืม
IQ นะแต่ละคน IQ ไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วการป้องกันตัวแต่ละคนเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันอีกเอ
อื
มันต้อง
โอ้องค์ประกอบเยอะจริงๆนะพี่
ใช่เยอะมาก
ถ้าสมมติว่าเทียบแบบเปอร์เซ็นต์พี่ละว่า 100%เนี่ยที่พี่เคยเปรียบมา
เปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ
ที่เคยทำนายมาผมใช้คำว่าทำนายแล้วกันนะพี่100%เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่พี่จะทำนายถูกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้สมมุติว่า4คู่เนี่ยผมจะผิดแค่คู่เดียว
โอ้โหนี่ถือว่าเยอะนะพี่
เยอะนะเยอะสมมติจะถ่ายทอด4คู่เนี่ยผมจะทายผิดแค่คู่เดียว
ครับ โอ้โห
หรือแรกๆเนี่ยเรายังไม่รู้มันมวยเป็นยังไงนะแต่ชนะ2คู่แพ้2คู่อะไรเงี้ยมันก็แค่นั้นมันก็เจ้าๆกันแต่หลังๆมาเนี่ยเราเรียนรู้ว่าตั้งมวยตัวนี้เคยชก
ครับ ครับ อืม ครับ
มันต้องสลับกันต่อยกันเรื่อยแล้วเราก็รู้ว่าโอ้โหตัวนี้มันต้องชนะอย่างมากก็ผิดคู่เดียวผิดก็คือพลิกล็อกผมบอกกับผู้ชมอยู่เลยว่าหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งพลิกไปพลิกมาเหมือนปิ้งกล้วย
อืม ครับ จังหวะ ครับ โอ้โห
เห็นไหม
ขออีกทีพี่ละ
สโลแกนผม
สโลแกนอะไรนะพี่หมัดมวย
<laughs> เป็นยังไง หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งพลิกไปพลิกมาเหมือนปิ้งกล้วยเห็นไหม
เหมือนกล้วยปิ้งพลิกไปพลิกมาเหมือนปิ้งกล้วยโอ้โห ใครมีปากกาเตรียมจดเลยนะครับใช่ไหมพี่
อย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เลยพลิกไปพลิกมาอย่างนี้เลย
ทุกกีฬามันก็อย่างนี้นะพี่
มวยเป็นอย่างนี้เลยกีฬาเป็นอย่างนี้เลย
ครับบางคนเนี่ยซ้อมมาอย่างดีเลยนะพี่
บางทีมันพลาดไงบางทีแล้วแต่ใช่พลาดจังหวะ
พลาดจังหวะ
มันเป็นไปได้
โอ้ครับ
เป็นไปได้
และเห็นว่าช่องของพี่ลานนี่ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่หลากหลายด้วย
อุ้ยหลากหลายหลากหลาย
มีอะไรบ้างดีกว่าพี่
เขาเรียกว่าสบายสบายมวยไง
อ๋อสบายมวย
แม้กระทั่ง
ครับ
นักมวยอดีตแชมป์โลกต่างๆก็เดี๋ยวก็มาคุยกับเขา
อ๋อมาคุยเต้นเล็กหนาบาง
เอามาคุย จับมาคุยกับเขาเขามาจับเข่าคุยกันเลยหลายคน
โอ้ย จับเข่าคุยกันเลยนะครับโอ้นี่
ใช่จับเข่าไม่ใช่จับเข่าไอ้นี้
ผมได้จับเข่า ผมได้จับเข่าเขาทรายครับผม <laughs> โอ้ครับ
ใช่ไหมใครเป็นคนยังไงแล้วก็รู้กันแต่บางคนก็ป้องกันแชมป์ได้มากบางคนก็ป้องกันแชมป์ได้น้อยแต่ผมก็คุยได้อยู่แล้วเพราะว่าป้องกันได้เยอะ
อ๋อครับคือ
แล้วก็ไม่แพ้ด้วย
พี่ลาก็จะเอาเรื่องราวของทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง
นะ ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเบื้องลึก
มึงลึกๆเลยคนที่เขาไม่รู้ประวัติเราบางคนไม่รู้ก็มีไม่รู้หมดอ่ะเดี๋ยวก็มารู้กัน
เอามาเล่า คือประวัติของพี่เขาทรายกาแล็กซี่บอกได้เลยว่า
ยาว
โคตรสุดครับ ยาวไหมครับ
ยาว ยาวครับ
ยาว
ยาวมาก
จดใส่ไหนพี่ละ
ไม่ใช่จดใส่หนังหมา ไม่ใช่จดใส่หนังหมาไอ้นั่นครั้งเดียว ครั้งเดียวจดใส่หนังหมาได้แต่นี่ยาวยาวมากจดใส่ไม่หมดอ่ะ
โอ้ยาวมากเลย ครับ ก็คือสถิติของพี่ละเด็กรุ่นใหม่บางทีอาจจะยังไม่เก็ต
ใช่ไม่รู้ก็มี
19 ครั้ง
19 ครั้ง 19 สมัย
ในการป้องกันแชมป์โลก
ใช่ครับโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการจะป้องกันนี่ผมสโลแกนผมบอกว่าอย่างเงี้ยการเป็นแชมป์มันยากอยู่แล้วแต่การป้องกันแชมป์ยิ่งยากกว่าเห็นไหมฮะสโลแกนเป็นอย่างเงี้ยจริงๆฉะนั้น
บอกได้เลยว่า ครับ ครับ
ทำไงต้องหมั่นฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองตลอดพัฒนาตัวเองนี่สำคัญมากนะ
ครับ คมมากคำนี้พี่
มวยแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันมวยซ้ายมวยขวามวยฝีมือมวยบุกมวยลุยไม่เหมือนกันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันสไตล์ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ และ แต่ละคนที่ต่อยกับพี่นี่คือระดับโลกทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห ระดับเลยอันดับหนึ่งนี่ก็ป้องกันกับอันดับหนึ่งนี่มา5
ครับ
ครั้ง
โอ้โห สุดยอดอะพี่
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยครับผม
ครับคือถ้าเราอยากจะเป็นแชมป์โลกเนี่ยเราก็แค่เอาชนะคนคนเดียวถูกไหมพี่แล้วเราก็จะได้เข็มขัดเข้ามา
ใช่ใช่ชนะคนเดียว สำเร็จเข้ามาแต่การป้องกันรักษา
นะครับแต่การรักษาเข็มขัดเนี่ยพี่
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วคนที่แม่งมาท้าเราแต่ละคน
เฮ้ยมันก็อยากได้เข็มขัดเหลือเกินอยากแย่งเราเหลือเกิน
เขาก็พร้อมอ่ะ ใช่ไหมครับ ก็เหมือน feel แบบตอนที่
แต่เรากูไม่ให้ของกูกูหวงอะไรเงี้ย
นะ ถามพี่ละแบบตรงๆเลยเปิดใจเลยนะพี่ตอน
ฮะ ฮะ
feel ที่พี่จะไปคว้าเข็มขัดเส้นนั้นมาแชมป์โลกอะที่พี่ได้มาจากใครนะครับเส้นนั้น
ได้จากยูซีบิโอเอสบินัน
นักชกชาวอะไรครับ
ชาวโดมินิกัน
โดมินิกัน
แล้วก็เป็นคนดำๆเก่งฝีมือโอ้โหไวมากถ้าต่อยบนข้างบนนี่ต่อยไม่มีโดนเขาแล้วผมก็จ้วงลำตัวใช่
ครับ ครับ อย่างกับตั๊กแตน ครับ ตอนนั้นพร้อมไหมพี่
พร้อมพูดถึงพร้อมก็พร้อมนะ
พร้อม พร้อมใช่ไหมครับ
เพราะว่าตอนนั้นครูเท่าชนะทับแก้วเนี่ยเป็นเทรนเนอร์
ครับ
3 เดือนนี่ผมต่อย
ตอนนั้นพี่ละเคยคิดว่าถามจริงๆเลยนะพี่ว่า
แล้วพูด
ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราต้องเอาเข็มขัดลงมาให้ได้
ฮะ อ้าวต้องมั่นใจตัวเองอยู่แล้วขึ้นไป
ไม่งั้นไม่
ผมบอกคุณเชแม่เลยคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ว่าเฮียเอาเลยทิ้งเลยจัดเลยถ้าไม่ได้เดี๋ยวตัดคอผมทิ้งได้เลยนุ่น
ครับ ครับ โอ้โห
กล้ารับประกันอย่างนั้นเพราะว่าผมเนี่ยมั่นใจหมัดผมมากตั้งแต่ตอนอุ่นเครื่องแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ตอนมาชกสากลครั้งแรกแล้วเฮ้ยถ้าได้ชกสากลนี่นะ
ครับ ฮะ
เราคิดเลยว่าเอ้ยในโลกนี้มันไม่มีใครสู้เราหรอก
โอ้โห
เราคิดอย่างนั้นเลยของเราเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ
เรื่องจริงเลยเราคิดไว้ก่อนเลยคิดล่วงหน้าเลยโอ้ยในโลกนี้เราคิดของเราคนเดียวนะเฮ้ยในโลกนี้ถ้าเรามาต่อยสากลนะ
และทำได้ไง ครับ ครับ
ใครว่าจะมาสู้เราได้ว่าในโลกนี้เราคิดอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ไปตามอย่างความคาดหมายเลย
ครับ
เพราะเราหมัดหนักมาตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆนี่ก็ต่อยเขานอกจนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งละ
ครับ โอ้โห
ตอนน้ำหนักสัก40 โล30 กว่าโล35 โล
ครับ โหสุดยอดเลยพี่ละ
บ่อย
ฮะ
คิดดูดิ
ฮะ
แล้วก็
ตอนพี่ละไปคว้าเข็มขัดแชมป์มาเนี่ยคือตอนนั้นพี่พร้อมมาก
พร้อมมากพร้อมมาก
ใช่ครับและที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกๆคนได้เข้าใจก็คือตอนหลังจากที่พี่ละได้เข็มขัดแชมป์มาแล้วอย่าลืมนะครับว่าแต่ละคนที่เข้ามาหาพี่ละเนี่ย
โอ้โห
ก็เหมือน feel เดียวกับที่พี่ละไปหาเขาอ่ะ
ใช่ ถูกต้องมันอยากได้เข็มขัดเรามาก
ใช่ไหมพี่แล้วการที่ต้องปกป้องอ่ะเข็มขัดมันไม่ใช่แค่เพื่อศักดิ์ศรีของเขาทรายกาแล็กซี่เพียงคนเดียวแต่คือเหมือนกับศักดิ์ศรีของคนไทยด้วย
โอ้โห ใช่ ใช่ โอ้คนไทยทั้งประเทศเลยที่ดูเราอยู่
ตอนนั้นพี่คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ละ
ใช่ผมคิดอย่างนั้นเลยว่าเราไม่ใช่เป็นแชมป์อย่างเดียวแต่ว่าการป้องกันแชมป์เนี่ยของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยคอยเชียร์เราดูคอยเชียร์เราอยู่
ถนนโล่ง
ถนนโล่ง
ทุกบ้านนี่แทบจะต้องเอวเอวเอวเชียร์มวยกัน
โอ้โห ครับ ใช่ครับพูดง่ายๆว่าบางคนเชียร์จนช็อก
ครับ
คาจอมาแล้วก็มี
โอ้นี่เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับ
จริงเรื่องจริงเลย
โอ้ย
ลงข่าวแล้วหน้าหนึ่งเอาแล้วบัดนี้เชียร์เขา เชียร์เขาทรายมากเกินไปตายคา
โอ
โอ้
้
ยมันขนาดนั้นเลยนะ
ยิ่งกว่าดูคอนเสิร์ตอีกอะครับ
ใช่ยิ่งมันคืออย่างนี้คือมันเวลาสมัยนั้นมันมีจอทีวีอยู่
ครับ
จอหนึ่งเนี้ยหมู่บ้านนะ
ครับ ครับ
ก็จะพากันไปดูมาเชียร์ไงมันทีวียังไม่เยอะ
ผมดีแหละพี่ผมไม่ต้องนึกเลยเนี่ย
เหรอ
feel ผมเนี่ยตอนสมัยตอนผมเด็กๆช่วงนั้นผมยังทันพี่ละอยู่ช่วงผมประถม
จริงป่ะ เหรอ เหรอ มันไม่ อ่า อ่า
ผมไปนั่งอยู่ท้ายซอยจะมีที่พักของวินมอเตอร์ไซค์
อ่าอ่า
และต้นซอยจะวินมอเตอร์ไซค์เขานั่งพี่เชื่อไหมว่าเฉพาะหน้าซอยท้ายซอยเนี่ยและทุกบ้านซ้ายขวาเลยในซอยบ้านผมอย่าว่าแต่ในซอยบ้านผมเลยทั้งประเทศอะ
อ่า อ่า อ่า
แต่เฉพาะเสียงในซอยบ้านผมเนี่ยผมฟังคือแบบหูแก้วหูแทบแตกอะ
อืม อืมโอ้โห
แล้วทุกคนเชียร์ไปเสียงเดียวกันอะพอเวลาพี่ต่อยโดนอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโคตรมันอะ
เสียงมาเลย ครับ <laughs> เออ มันเป็นเสียงเดียวกันใช่มันมากมันมาก
ฮะ โอ้ก็คือ
คืออย่างเงี้ยคือผมพูดอย่างเดียวว่า
ครับ
เวลาผมต่อยเนี่ยผมต่อยตามเสียงเชียร์ดีกว่าคิดอยู่ว่าผู้ชมเนี่ยคอยเชียร์เราเราก็ต้องต่อยตามเสียงเชียร์เราทุกคนก็เอ้เอ้เอ้เราต้องลุย
ครับ พลังมาไหมพี่
ใช่พลังมาพลังมา
โอ้โหแล้วพี่ป้องกันได้ถึง19ครั้งนี่อันนี้นี่ถือว่าเป็นสถิติด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โหสถิติด้วยรุ่น junior bantamweight หรือว่ารุ่น super flyweight เนี่ยยังไม่มีใครถึง
ยังไม่มีเลย
ผมทำลายสถิติเอาไว้ตอนนั้นเกาหลีป้องกันได้15 ครั้งเขาเยอะมากไม่มีใครทำลายเลยไม่มีใครไปทำลายสถิติเขาได้เลยผมนี่แหละผมนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> จะทำลายเขา
พี่รัก
ผมคิดอย่างเดียว
เคยคิดมาก่อนไหมพี่มันต้องทำลายสถิติเขาด้วย
คิด ใช่สถิติมีไว้ให้ทำลายอยู่แล้วไง
โอ้โห สถิติมีไว้ให้ทำลาย
เออ เออ เราก็ต้องทำลายมันให้ได้แต่ตอนนี้ใครจะมาทำลายเรายากเพราะเราป้องกันไว้ได้นานและ19
ครับคมมาก
ครั้ง ในรุ่น
ถ้ามันง่ายเขาคงทำลายไปแล้วล่ะพี่ ครับ
มันไม่ง่ายไงผมบอกการเป็นแชมป์
ครับ
มันยาก
ครับ
แต่การป้องกันแชมป์ยิ่งยากกว่านี่สโลแกนเอาจำไว้ได้นักมวยเอาไปใช้ได้เลยฉะนั้นคุณจะต้องมีความอุตสาหะมีความพยายามมีความทุกอย่าง
ครับ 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 พี่
อดทนอดทนนี่ต้องไปเลิศเพราะว่าหนึ่งอดทนยังไงเพราะว่าลดน้ำหนักเยอะ10กว่าโล10กว่าโล11โล12โลมันบางคนเขาทำไม่ได้
ซ้อมก็ต้องหนัก
ซ้อมด้วยซ้อมก็หนัก
โอ้โห
ลดน้ำหนักก็เยอะ
ไม่ต้องห่วงเลยว่าตอนนี้พี่เขาทรายมีช่องเขาทรายสบายมวยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้รายละเอียดพวกเนี้ยที่
โอ้ครับ เออ
บอกตรงๆเลยว่าบางหลายๆรายละเอียดไม่มีใครรู้ด้วย
ใช่ไหมยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้เดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟัง
ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวจะเหลาให้แหลมเลยนะครับผมทีนี้ <laughs> เยอะมากใช่ไหมพี่
<laughs> เยอะมากครับ
ตื้นลึกหนาบางแล้วก็
ครับ
ทำไมถึงต้องมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่แล้วผ่านอะไรมาบ้างใช่ไหมค่าตัว
ใช่ครับ โอ้ผ่านแล้วมาใช่ได้รู้
พี่เขาทราย
เป็นไง
ครั้งแรกเท่าไหร่
เท่าไหร่
แล้วก็หลายๆคำถามที่คนทั้งประเทศคาใจมากมาย
ครับ
พี่ก็จะเล่าหมดเลยหมดเปลือกเลยแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลัง
เรา แล้วเขาทรายทำไมไม่ล้มมวยอะไรเงี้ยเขามาจ้างล้มมวยทำไมไม่ล้มมวยโอ้มีนี่เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังจริงโอ้ยเยอะแยะครับ
ตื้นลึกหนาบาง โอ้
ตั้งแต่ Muaythai ด้วยตั้งแต่ Muaythai แล้วทำไมไม่ล้มมวย
โอ้ครับ เก็บไว้ก่อนพี่เรายังมีอะไรอีกเยอะโอ้โหเป็นพันๆคลิปที่รอให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับผม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเล่าให้ฟังโอ้ย ใช่ ใช่ ครับผม
โอ้แต่สุดมากครับ
จริง
ช่องนี้ก็คือ มีทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube ใช่ไหมครับแล้วก็มีใน
นั่น ใช่ครับ
TikTok ด้วยนะครับผมก็
นี่
Facebook YouTube เขาทรายสบายมวยนะครับผมแล้วก็ TikTok เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับผมเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีนอกจากมวยแล้วก็ยังมีความสนุกบันเทิงด้วยใช่ไหมพี่ละ
ใช่เร็วๆโอ้บันเทิงด้วยความบันเทิงก็ต้องมีฮะเพราะเราเกิดมาจากบันเทิงหลัง
ต้องมีใช่ไหมครับ ครับ
จากชกมวยแล้วเราก็อยู่กับวงการบันเทิงมาตลอดไง
ครับ
บันเทิงโอ้เยอะแสดงละครแสดงหนังมาเยอะมากเยอะมาก
เยอะ หน้าต้องสะบัดด้วยใช่ไหมพี่
รวม ไปทำเพลงด้วยโอ้โหทำเพลง
โอ้โห ประสบการณ์ของพี่คือนอกจากบนสังเวียนผ้าใบแล้วอย่างอื่นก็ถือว่าครบเครื่องเลย
เยอะมากครับ ครบเครื่องเลยครับเพราะ
ปัจจุบันพี่ละ
62 แล้ว
62 ใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าแขวนนวมมาแล้ว
ครับ 30 ปี
30 ปีเดี๋ยวทุกๆคนจะได้รู้นะครับผมว่าก่อนที่30 ปีก่อนที่พี่ละจะแขวนนวมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่
และหลังจากที่พี่ละแขวนนวมแล้วเนี่ย30 ปีให้หลังเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับในช่อง
โอ้ย เขาทรายสบายมวย
เย้
เย้
ขอบคุณครับ